เอ้ย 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 ปัง หมดแล้ว อุ้ย โอ้มาดูข้างบนโคตรสวยเลย มาดูข้างบนโคตรสวยเลย
ปังโคตรสวย โคตรสวย
ดู
เหม็นเหม็นเหม็น ไม่ไหวแล้ว
บ้านคนเยอะ เรียกพวกหนูไปกินด้วย
เป้า ไม่เห็นแตกเลย ฮะ ไม่เห็นแตกเลย
พี่โฟจะลงคลิปเหรอ
เออ
ใจอาจจะไปก็ได้
ว่าจุดแล้วบ่
วันนี้วันเดียวครับที่จะได้จุด
ปัง
บู ปัง ปัง ปัง
เกา
ปัง
เอาจุดแม่
ปัง
ห้าสิบ
เดี๋ยวรอดูนะ
เดี๋ยวหาจุด
กว่า
เอาอันนั้นจูดนั่นเอา เอาไฟเย็นจูดมันยังติดง่าย
มันขี้ ปัง
โป้ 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 ยากวน
จุดก็จุดนี่
กวน
นี่เป็นจุดตรงนี้นะ
หมดแล้ว
มันจุด